แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 20 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 วงล้อมรอบสิ่งของที่มีเส้นสีแดงเป็นรูปเรขาคณิตตามที่กำหนด ภาพแรกนะคะกำหนดมาให้ก็คือรูปสามเหลี่ยม ให้สังเกตว่า รูปที่จะมีมาให้เนี่ยที่ลากเส้นสีแดงๆนะคะว่า รูปใดที่เป็นรูปสามเหลี่ยม มาดูนะคะที่ลากเส้นสีแดงๆนะคะอันนี้เป็นธงเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะถ้าจดหมายซองจดหมายเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็รูปสุดท้ายเป็นวงรีถ้าตรงกับที่โจทย์กำหนดรูปสามเหลี่ยมก็ต้องเป็นภาพที่ 1 ค่ะ ต่อไปกำหนดมาให้นะคะรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม ภาพแรกเส้นสีแดงๆเป็นรูปวงกลม ภาพที่2นะคะเส้นสีแดงเป็นรูปสี่เหลี่ยมภาพที่3เส้นสีแดงๆเป็นรูปสามเหลี่ยมภาพที่ตรงกับที่โจทย์กำหนดรูปสี่เหลี่ยมก็คือภาพที่2วงล้อมรอบภาพที่2เลยค่ะ ต่อไปนะคะโจทย์กำหนดมาให้ก็คือวงกลม ภาพแรกนะคะเส้นสีแดงๆเป็นรูปสี่เหลี่ยม ภาพที่2เส้นสีแดงๆเป็นรูปวงรี ภาพสุดท้ายนะคะเส้นสีแดงๆเป็นรูปวงกลม ตรงตามที่โจทย์กำหนดวงกลมก็คือภาพที่3ค่ะวงล้อมรอบภาพที่3ได้เลยค่ะ ต่อไปโจทย์กำหนดมาให้ก็คือวงรี ภาพแรกนะคะเส้นสีแดงๆเป็นวงกลมภาพที่2เป็น สี่เหลี่ยมภาพที่3เป็นวงรีภาพที่ตรงกับโจทย์กำหนดวงรีก็คือภาพที่3วงล้อมรอบภาพที่3เลยค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง